สวัสดีค่ะ ตอนนี้ป้าเปียก็ กำลังเดินไปหลังบ้านนะคะ ไปดูบรรยากาศหลังบ้านที่เมื่อก่อนนี้เราก็เคย มีกิจกรรมที่นี่โอ้ดอกดอกไม้มีด้วย ที่หลังบ้านก็มีดอกไม้สวยงาม ขออนุญาตถ่ายได้ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวมาถ่ายดูดอกไม้หลังบ้าน ตอนนี้เป็น จะว่าหลังบ้านก็ได้ข้างบ้านก็ได้เนาะคะ อันนี้เป็นข้างบ้านลุงพลนะคะ ข้างที่อยู่ด้านหลังนี่แหละค่ะ ข้างข้างที่อยู่ด้านหลังสวนยาง ป้าเปียก็ยังไม่ได้มาถ่ายกับเขาสักทีนะคะ ตั้งแต่ ตั้งแต่เพิ่นทำกำแพงหลังบ้านเนาะ เพิ่งจะมีโอกาสเดินมานะคะ มาครั้งก่อนก็ไม่มีโอกาสเดินมาหลังบ้านนะคะ ก็เลยมา มาครั้งนี้เลยมาเก็บภาพสวยๆนะคะ ดอกไม้ที่ เห็นเหล่ายูทูบเบอร์เพิ่นช่วยกันทำ แปลงผักสวนหย่อมตรงนี้นะคะ เออก็เลยมาถ่ายบ้าง อืม อันนี้ก็จะเป็นลง ลงทั้งถุงเลยนะคะ เป็นเฟื่องฟ้านะคะ จัดรวมจัดรวมเป็นถุงวางเป็นถุงลงไปเลยนะคะ เหมือน เหมือนที่เขาจัด งานกาชาดหรืองานอะไรที่เขามีงานเนาะ ก็จะยังไม่ปลูกลงดินนะคะ ก็เป็นการจัดวาง จัดวางสวนแบบเอาถุงลงเลยนะคะ ก็สวยเนาะ ป้าก็เลยเดินมาดูบรรยากาศด้านหลังหน่อยนะคะ อันนี้ก็คือเอากอไผ่ออกหลายกอนะคะ เอากอไผ่ออกหลายกอ อู้ทางหลังบ้าน อันนี้จึงเป็นหลังบ้านเนาะ กำแพงสูงมากเลยค่ะ หลังบ้านแล้วป้าก็เดินมาดูบรรยากาศที่ เหมือนเมื่อก่อนนี้ตรงนี้มันโล่งเนาะ ร่มรื่นค่ะตรงนี้ ร่มรื่นนะคะ มี ต้นยางนะคะ เพราะว่าอยู่ในสวนยาง หลังบ้านลุงพลนี่ก็คือสวนยาง ตรงนี้ที่เขาเคยจัดงานนะคะลาน ที่เขาเคยจัดงานตุ้มโฮมนะคะ ป้าก็มาถึงแล้วกกอกก็อยากจะเก็บภาพบรรยากาศนะคะ อืมถอยกลับไปทางนี้ดีกว่า เก็บภาพบรรยากาศสวยงาม เพราะว่ายังไม่เคยได้มาถ่ายกับพี่น้องเลยนะคะ กับ ก็ดูดูเอ่อโล่ง ดูโล่งสะอาดแล้วก็ดูอบอุ่นนะคะ แล้วก็สวยงามด้วยหลังบ้านลุงพลนะคะ ตอนนี้ ป้าก็เดินมานึกว่า เอ่อ เฟื่องบุญชูอยู่ตรงนี้ว่าจะมาดูเขารดน้ำต้นไม้หน่อย สงสัยอยู่ในบ้านนะคะ หรือว่ากลับไปแล้ว ตอนนี้เรายังไม่มีที่พักนะคะ เรายังไม่ได้ที่พักเพราะว่าเจ้าของ บ้านพักไม่อยู่นะคะ ตอนนี้ โอ้โห ถ่ายเก็บ เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึก เอ้า เดี๋ยวเดินไปดูหน่อย อาจจะอยู่กลุ่มนี้ไหม คุณแดงน่าจะอยู่กลุ่มนี้ไหม เราเดินไปดู เขากำลังขนของนะคะ น่าจะเป็นย้ายของ แมงกะบี้ไหมที่เอามาลงหรือยังไง ก็ไปดูหน่อยนะคะเขาทำอะไรกัน